Oh my my, it feels so good, it feels so good, it feels so good. Oh my my, gonna make my move. I'm all in, got nothing to lose. Oh my my, gonna shake it off. It ain't no thing, it ain't no thing. Oh my my, doing what I want, gonna do my thing, do my thing. Way up high and take it low. I'm feeling right from head to toe. Light it up and let it roll. Here I go.
อยู่ที่ร้านบ้านกล้วยคาเฟ่นะครับ ก็มาถ่ายรถกันนะครับ เมื่อกี้พี่โอมก็มาด้วยแต่ตอนนี้รีบนะครับ เห็นพี่วันว่าสงสัยของแต่งมาส่งนะครับผม เดี๋ยวจะไปรีวิวกันนะพี่โอมสั่งอะไรมานะครับ ตอนนี้พี่วันไม่น่าจะรู้ราคานะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามไปบ้านพี่โอมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปบ้านพี่โอมกันครับว่าพี่โอมแอบซื้ออะไรมานะครับผมใส่ Forza 350ตัวใหม่แกนะครับ ไปกันเลยดีกว่า
She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. I could feel the butterflies multiply every time I meet your eyes, amplify deep inside. Once I feel your skin on mine, though.
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านพี่โอมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าพี่โอม แอบซื้ออะไรนะครับผม แอบซื้อของแต่งมานะครับ พี่วันยังไม่รู้เลยครับ เห็นว่าของมาถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งของพี่โอมล่าสุดเลย Forza 350 นะครับผม สวัสดีครับพี่โอม
ครับ
พี่โอมได้ชิ้นไหนครับวันนี้
วันนี้เข้ามาส่งแต่ ชุดจานเบรก กับ
ไหนครับจานอันไหนครับ
จาน
ไหนพี่ไหนก็ดูนะครับพี่
เป็นจานเป็น มันสตาร์แต่ว่าเป็นจานมือสองแล้วก็ทำใหม่ แล้วก็ขาจับเป็นของคามุย
อ๋อ
เอาใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วใช่ไหมพี่
ยัง
อันนี้ใช่
ขาจับใส่ยังไม่ได้ยึดเลยเพิ่งถอดเมื่อกี้พอดีเลย
มันใหญ่ขึ้นหรือยังไงพี่จานอันนี้
จานมันโตกว่าเดิมดูนี่เทียบขนาดครับ ใหญ่กว่าเดิม
อ๋อคือจะยึดจับดีกว่าเดิม
ใช่
สวยสวยกว่าเดิมด้วย
สวยกว่าเดิมด้วย
ครับอันนี้เมียรู้ยังครับ
สั่งมาแล้วต้องรู้แล้วนะ <laughs> ตอนสั่งไม่รู้รู้ตอนถึง
<laughs> รู้ ไม่รู้ คอนเซปต์ครับเป็นคอนเซปต์ที่ดีมาก
ถ้าสั่งมาถึงแล้วไม่มีปัญหาแล้ว
คันนี้มีอะไรบ้างครับพี่โอมที่แต่งมาเดี๋ยวพี่โอมแนะนำหน่อยครับพี่โอมแนะนำ
เดี๋ยว ก็ สั่งอยู่อีกชุดหนึ่งมันยังมาไม่ถึงนะวันเนี้ยก็มันจะมี ก็จานแต่งพูดไปแล้วนะเมื่อกี้สติ๊กเกอร์ขอบล้อก็จะเป็นของที่ ลำปาง ชุดหนึ่งก็300กว่าบาท มือเบรก คู่หน้า ซ้ายขวา ของฟาเกียเหมือนเดิม ลักเหมือนเดิมแต่งเหมือนเดิมทุกทั้งสองคัน ปลอกโดมิโนน็อต กระจกปลายแฮนด์ก็ไทเทเหมือนเดิม ครอบกระปุกของฟาเกีย สองข้าง ที่จับโทรศัพท์พร้อมที่ชาร์จชุดของโปรเมาส์ทั้งชุดเลย อะไรอีกวะครอบกุญแจ ของ GTR อันนี้ที่ขาจับก็ตัวนี้ของตรงรุ่น Forza 350 ก็800กว่าบาทโปรเมาส์ชุดหนึ่งก็1,000กว่าบาท อันนี้ข้างหนึ่งก็300-400โอ้ยหอบ พอดีถอดรถอยู่ ได้ติดคาร์บอนแอบติดคาร์บอนมาอันหนึ่งอยู่ ฝาถังน้ำมัน ที่พักเท้าก็จะเป็นที่เหยียบเท้าก็จะเป็นของฟาเกีย เตะขาตั้งก็เป็น GTR ครับ ก็คันนี้ยังแต่งได้ไม่เยอะ เพราะว่า ไปแต่งคันนู้นซะเยอะ แล้วก็จะมีติ๊กเกอร์กันรอย
ได้มากี่เดือนแล้วนะพี่คันนี้
น่า จะ คันนี้ประมาณ กี่เดือน4 เดือนแล้วมั้งแต่ว่าของแต่งชุดเนี้ยมาตั้งแต่ตอน
4 เดือนนะ
ซื้อรถ
อืม
และชุดที่2กำลังมาก็จะเป็น อุดน้ำมันเครื่องอุดจานไฟพวกเกล็ดพวกเนี้ยเป็นเกล็ดอลู
คันนี้ไปน่านไหมพี่ไปน่านไหม
คันนี้ไปน่านมา
ไปน่านแล้วด้วย
3,000 กิโล
อืม
2 คน
เป็นไงบ้างครับพี่350อัตราเร่ง
ซ้อน อัตราเร่งก็ไม่ได้อยู่นะเข้าโค้งแบบว่าก็เนี่ย
เช็ดพื้นเลยสอบเช็ดพื้น
สอบไม่เช็ดไม่ได้ ถ้าเช็ดเดี๋ยวคนหลังตก
หมายถึงเครื่องยนต์
เซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนหน่อยนะ
<laughs> เครื่องยนต์เดิมยางเดิม
ทุกอย่างเดิมๆแต่ง
ออกทริปได้สบายเลย
ได้โช้คเดิม
นิ่มไหมครับเวลา
ก็มันเวลาเราขี่เร็วมันก็โช้คเดิมโช้คหลังเดิมมันก็นะธรรมดาย้วยนิดหน่อย
เดินทางไกล ย้วยนิดหน่อย
ใช่
ปรับนิดเดียวน่าจะได้แล้ว
ใช่ เดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่าจะลงของอะไรอยู่โช้ค อย่างแรกคือไม่มีตังค์อย่างที่สองคือยังไม่รู้ของอะไร
อืม
แล้วก็ตัวนี้สัมภาระได้เยอะมากเลย ได้เบาะ
อ่ะไป
เนี่ยโอ้มีไขควงเนี่ย
โอ้โห
ใส่เต็มใบได้2 ใบอ่ะ ใส่เบียร์ได้ลังหนึ่ง
ใส่เต็มใบ อ๋อมีข้างๆอีก
นี่เครื่องมือ
เอาเบียร์ใส่แล้วน้ำแข็งใส่ปิด
ใส่เบียร์ใส่น้ำแข็งใส่โอ้ยนี่กูพูดกับไขควงอ่ะเนี่ย
โอเครู้เรื่อง <laughs>
ไม่ได้คิดว่าใช้ใบอยู่เหน็บดีกว่า
อันนี้คีเลสใช่ไหมพี่
เหน็บเลยครับ
ใช่เป็นอันนี้ครับสวิตช์ อันนี้ซองหนัง ก็หลายบาทอยู่
ท่อสักใบไหมพี่ต่อไปท่อสักหน่อยไหม
ท่
ฟูไหมฟูสักใบหนึ่ง
อถ้าจะใส่ต้องเป็นฟูแท้อย่างเดียวอ่ะ เป็นของอาคาดูไว้แล้วก็เกือบ3
จะพี่อมจะไล่ข้าง คิดว่าจะ
คิดถ้าว่ายังไม่พอก็อาจจะต้องไล่
สักนิด
เพราะไล่ข้างมันไม่แพงแล้วก็มันไม่ได้ช้ำถึงเครื่องไง
ใช่ใช่ใช่ก็เพิ่ม
แต่ว่า ถ้าไปยุ่งเรื่องอื่นจะไม่ทำ
เป็นรถที่ น่าจะคุ้มค่าแล้วก็นั่งสบายด้วยตอนนี้
ใช่ โอ้เสียดายของไม่มาวันนี้ถ้ามานี่ได้เห็นแบบเต็มๆเลย
มีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ที่สั่งมาที่ยังขาดอยู่ยังไม่มาถึงเลย
ที่สั่งมาก็พวกชุดอลูที่ว่าจะมาใส่เนี่ยพวกน็อตน้ำมันเครื่องเตะขาตั้งตีนเป็ดเลยพวกเนี้ย
ก็เดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบ
กัน กันล้มข้างท่ออะไรพวกเนี้ยแกนล้อหน้า
พี่โอม อันนี้อะไรครับพี่พวกนี้อธิบายได้ไหมครับพี่ไอ้เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม เปิดก่อนนะ อันนี้มันจะมีเนี่ย ถ้าว่าอ๋อล็อกไม่ได้พอดีตั้ง stand อยู่ อันนี้คือเปิดเบาะเปิดน้ำมัน
อ๋อ
ใช่ เปิดเบาะเปิดน้ำมัน
โอ้เจ็บเลย
พอเปิดสุดก็นั่นเลยหน้าจอ
โอ้หน้าจอสวยนะผมว่ามัน
นี่ใช่เดี๋ยวเปิดใหม่
เป็นเข็มด้วย
ประมาณนี้ ไม่ตอนนี้ก็ 6,000 กว่าแล้วมั้งอันนี้ฟังก์ชันก็ เริ่มจากล่างนะ trip B info B ก็คือจะเป็นตัวนี้
ครับ
ตัว total ตัวนี้ 6,000 กว่าโลแล้ว
อืม
เป็นแรงเนี่ยปรับได้3อย่าง
ครับผม
อันนี้ก็ไฟเลี้ยวปกติแต่ info A info A จะเป็นด้านบนเป็น trip A trip B บอกแรงบอก AGV ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นนี่ครับชิว
อ๋อชิปไฟฟ้าใช่พี่คันนี้
ใช่อ้อนี่ชิวแต่งนะ เป็นทรงทัวริงแต่ว่า
อืม
ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากถอดเก็บใช้ชิวเดิม
ไหนมันหล่ออย่างงี้ไฟฟ้า
<laughs> นี่ครับ กดเท่าไหร่ก็ได้ นี่เป็นเอกลักษณ์ของ Forza ที่ต้องซื้อก็เพราะมีอันเนี้ย
อ๋อซื้อเพราะว่ามีชิปไฟฟ้า
แล้วก็มี ไฟฟ้า <laughs> ทีเด็ดทีเด็ด
เสียดายตัว 750ไม่มี
โอ้ยตัวให ม่มีบลูทูธ
บลูทูธตัว
มีใหม่กว่านี้อีกตอนนี้มี
ทำ มีตัว
limited
limited ทำมาไม่กี่คัน
มีบลูทูธหมายถึงว่าเชื่อมต่อ
เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครับผ่านหน้าจอได้เลยใช่
ฟังเพลงอะไรได้เลย อืม
แล้วก็นี่ traction control ปกติมีมาแล้วตัวนี้ แล้วก็มีอะไรอีกวะไม่มีแล้ว เพราะว่าของยังไม่มาเลยหลายอย่าง
เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง รอบ
ได้เดี๋ยวของมาถึงให้ครูกายมาอัปเดตให้ผมอีกทีก็ได้ ก็สวัสดีครับรอบสองแต่คลิปเดียวกัน <laughs> จากวันนั้น ของมันยังมาไม่ถึง แต่ว่าวันนี้ครบแล้วแต่ว่าวันนี้ผมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะที่เขาตะกั่ม เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอหลังสวน ก็บรรยากาศรอบๆก็ดีมาก แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดต รถกันต่อว่ามีอะไรบ้าง วันนั้นไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่วันนี้ก็ไม่ค่อยหล่อเหมือนเดิม <laughs> ก็มีเพิ่มมาก็จะเป็น ตัวนี้ครอบของ GTR ครับผม มาจานไฟ อุดน้ำมันเครื่อง กัดหม้อน้ำ ประคองจุบลม Evolution ครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น ตีนเป็ด ตัวตีขาตั้ง อะไรวะเขาเรียก ที่เหยียบ ที่เหยียบขาตั้งคู่ <laughs> วันนี้บอสไม่มาสัมภาษณ์วันนี้ผมสัมภาษณ์ตัวเองเลย <laughs> ก็รวมๆของแต่งทั้งหมดก็ เป็นแบบเบสิกนะครับเป็นชุดอลูมิเนียมยังไม่ครบยังขาดอยู่อีกประมาณ 3-4 ชิ้น แต่ว่าผมจะพักของ Forza ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำ650 ต่อตามที่พูดไว้ ก็ตามนี้ครับของแต่งก็อยู่ประมาณทั้งหมดนี้ก็ประมาณ หมื่นกว่าบาท ก็โอเค เดี๋ยวไปดูวิวเขาตากั้มกันต่อ ขอบคุณครับ เอาได้ไปด้วยกันเนี่ย น้องก็ได้กันใช่ไหม
โอเคก็เดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โอมากครับ
ใช่ใช่ ครับครับผม
ครับ กดติดตามช่องหรอยmotorcycle ด้วยนะครับผม
แล้วคุณจะร้อย
<laughs>